On the outside.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Captain JackJi อีกครั้งวันนี้ผมจะมาสอนเล่นกิลเดอร์นะครับ ซึ่งเป็น ตำแหน่งแท้งแต่ว่า เราจะไม่เล่นสายแท้งครับ วันนี้เราจะมาเล่น สอนเล่นสายเวทกัน นะครับ ซึ่งกิลเดอร์เนี่ยเป็น ฮีโร่ที่ว่าเอาไปเล่นสายเวทก็หนักก็แรง ออกของเวทอ่ะมันจะยิงแรงเหมือนกันครับ โดยสกิลนี้เลยเป็นสกิลหลักของมัน เมื่อเรา เล่นเป็น สายเวทครับ ก็คือกิลเดอร์เนี่ยจะยิงทองคำใส่ศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย สามร้อย ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่เลเวลหกเนี่ยจะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยห้าสิบ แล้วถ้าเราออกของเวทเยอะๆเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้ ยิงแรงขึ้นไปอีกครับผม แล้วก็ส่วนของที่เราจะ ใช้ในการเล่นสายเวทนะครับ ก็มีดังนี้ครับ ชิ้นแรกเป็น Orb of the Magic นะครับผม ซึ่งบวกพลังเวท บวกลด cooldown แล้วก็มีสกิลติดตัว ก็คือ ทุก สามสิบ วิเนี่ย รับเวท จะได้เวท สิบสอง หน่วย แล้วก็ เอช พี สูงสุด ห้าสิบ หน่วยครับผม แล้วก็ลด cooldown หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็มีสกิลติดตัวอีกอย่างนึงคือเมื่อฮีโร่เลเวลเพิ่มขึ้นเนี่ย จะทำให้เราฟื้นฟู ฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มานาภายใน สาม วินาทีครับผม เสร็จแล้วชิ้นที่สองก็จะเป็น สมุดเขียวนะครับผม ก็คือบวกพลังโจมตีเวท แล้วก็มีสกิลติดตัวเขาก็คือเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ต่อไปเป็นมงกุฎนะครับ ก็จะบวกพลังเวท สองร้อย นะครับ แล้วก็มีสกิลติดตัวก็คือ จะเพิ่มพลังเวทให้เราอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเจาะเกราะเวทอีก เจ็ดสิบห้า ชิ้นต่อไปก็จะเป็นรองเท้านะครับ ซึ่งถ้าถ้าไม่ออกรองเท้าเลยนี่ช่วงหลังๆนี่ไม่ไหววิ่งตามเขาไม่ทันครับ ก็เลยต้องออกรองเท้า ก็จะบวกพลังเวท บวกความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็บวกเจาะเกราะเวท สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปเป็นคาถานะครับผมก็จะ เอ่อ บวกพลังเวท นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็บวกมานาสูงสุด บวกพลังชีวิต แล้วก็มีสกิลติดตัวก็คือ Mana Shield ก็คือเมื่อ เอช พี เราต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะสร้างโล่ ขึ้นมาให้เราเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีสกิลติดตัวอีกอย่างก็คือเวทแวมไพร์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือดูดเลือดนั่นแหละ แต่เป็นของสายเวทเขาจะเรียกเวทแวมไพร์ ต่อไปเป็นแหวนนะครับ ใช่แหวนไหม ไม่รู้เหมือนกัน เรียกมันแหวนแล้วกันนะครับ มันก็จะบวกพลัง เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็บวกลด cooldown บวกเพิ่มเกราะให้เราด้วย ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยสังเกตได้ว่าเราจะ ออกของให้ที่ทำให้มันอึดหน่อยขึ้นมาหน่อยครับ เพราะว่าช่วง last game นี่ ต้องอาศัยความอึดนิดนึงนะครับ แล้วก็มีสกิลติดตัวก็คือสร้างความเสียหายเวทอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันของเป้าหมายครับผม สำหรับ วิธีการเล่นยังไง เราไปดูกันเลยครับผม นะครับเกมเล่น แล้วนะครับผม เอ่อ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องผมเลยครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับผมครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปเล่นกลาง <coughs> เล่นบนดีกว่า เล่นกลางให้คนอื่นเข้าไป สำหรับสกิล การอัพสกิลครับ ให้เราอัพสกิล สองครับ สกิลยิงเนี่ยครับ จนเต็มไปก่อนเลย อัพนำจนเต็มก่อนเพื่อนเลยครับ แล้วค่อยอัพตามมาอัพสกิลหนึ่ง ให้เต็มที่หลัง ส่วนสกิลสองก็จะเป็นยิง ยิงกระสุนออกไปเนี่ย ทำให้ ถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้ติด stun ด้วย เป็นสกิลหลักของกิลดอร์สายเวทเลยครับ สกิลหากินเลยเอาไว้ยิง ค่อนข้างแรงมากครับ เวลาโดน ถ้าออกของนะ ถ้าออกของสายเวทนะ ส่วนสกิลหนึ่งก็จะเป็นพุ่งเข้าไปชนครับ โอ้หนีก่อนเมียมาเยอะ มาเยอะ ยิง มาเยอะ หนีก่อน ถอยกลับบ้านไปดิเว้ย ถอยกลับบ้านไป มีพวกเปล่าไม่มี อ้าว มันขโมยมังกรไปแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย ส่วนสกิล ultimate นะครับ ก็คือจะเป็น จะเรียกวงเวททองคำออกมาครับ สร้างความเสียหายเวทแต่ละครั้ง แล้วก็ ทำให้ศัตรูติดสตันด้วย เดี๋ยวโชว์ให้ดู เอาไว้ก่อน ยิง เนี่ยครับ อันนี้ครับ นี่คือสกิล ultimate ไหนวะ ส่วนของชิ้นแรกที่เราจะออกก็คืออันนี้ครับผม ที่อธิบายไว้แล้วต้นเกม Orb of Magic ตอนนี้เราก็เก็บตังค์เก็บเลเวลไว้ก่อนครับ เพราะว่า ยังยิงไม่แรงเท่าไหร่ ต้องมีของสักสองชิ้นก่อน ก็คือมี ของชิ้นแรก Orb of the Magic แล้วก็หนังสมุดเขียว อันนี้ก็เริ่มแรงแล้วครับ แค่สอง แค่ของสองชิ้นก็แรงแล้ว
The enemies have disappeared.
มังกรมาแล้วอย่าให้พลาด อะไรอเลเตอร์จะเข้าเหรอ กดเลยครับ กด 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 แล้วตามด้วยสกิลสเปลเรียบร้อยครับ พุ่งเข้าชนไปอีกตัว ได้ double tap เหมือนไปรัดเขาไงไม่รู้ตัวที่สอง
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรครับ เมื่อเพื่อทีม
Rally! Attack the Abyssal Dragon!
มาเอาดิ เฮ้ย จับครับ จับ จับ สกิป เรียบร้อย
An ally has been defeated.
เฮ้ย เข้าไปทำไมข้างในน่ะ ถอยก่อน
An ally has been defeated.
กำและมันมากันแล้ว
Requesting support.
เรียบร้อยโดนบัตเตอร์ไฟแย่ อื้อหือไม่มีสกิลอะไรแล้วด้วย
Your tower has
โอ้ เรียบร้อย
An ally has been defeated.
ไม่มีสกิลอะไรไปสู้มันแล้ว
Enemy
เหลี่ยมมังกรด้วยแล้วตายด้วย งานนี้แย่เลย ไม่มาช่วยกันนะเรียกมาช่วยไม่มาช่วย ไม่มาช่วยกันเลย
Your tower has been destroyed.
เออถ้ามีถ้าถ้าถ้ายอนมาช่วยอีกคนเนี่ย ผมว่าได้ไปแล้วมังกร ไม่มาช่วย
An enemy has been defeated.
นี่ได้ของชิ้นแรกแล้วครับ ต่อไปจะเป็นสมุดเขียว เฮ้ย กลางโดน กลางโดน
Defend.
แค่เดินค่อนข้างช้า ยังไม่ได้ออกรองเท้า รองเท้าเราจะออกเป็นชิ้นที่สี่เลยอ่ะ ไม่ต้องรีบออก ครับ อัพสกิลสองให้เต็มเป็นอันดับแรกเลยครับ อืม กะผิด ยิงเข้าไปอย่างนี้ จับ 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 เอ้า ใครสตันวะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ออก ออก อยากออก อยากออกแล้ว
Been defeated.
จะตายแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
Defend.
กลับบ้านครับ กลับบ้าน กลับบ้าน
Destroyed. Defend.
เฮ้ย บนโดน
Team has destroyed a tower. Our high ground tower is being attacked.
กลับไปไหม จะกลับไปไหม ยิง โอ้ย ติดคีป
Your tower has been destroyed.
ไม่งั้นมีโดนด้วงอ่ะ ดอกตะกี้เนี้ย
An ally has been defeated.
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ครับ เป็นกำลังใจให้กับผมครับ ป้อมเราไม่ค่อยแหกเลย นาตาย่านี่ไม่สนใจโลกเลย เขาเล่นอะไรกัน เขาอยู่กันตรงกลาง เออ มันโดนแล้ว ยิงเข้าไปอย่างนี้ โอ้ย จับไม่โดน วิ่งหนีออกกันหมด
An enemy has been defeated.
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป หน้าที่ของเราคือยิงครับ อืม ไม่โดน ยิง ยิงแล้วก็ตีครับ
An ally has been defeated.
โดนปะ เรียบร้อยครับ โดน <laughs> นะครับ สายเวท มันดีตรงนี้ครับ ยิงแรง
Your team has destroyed a tower.
ถอยดิครับ ถอย ถอย จับเลย อ้าว จับเลย จะตายแล้ว แล้วก็ยิงซ้ำ ไงร่วง ร่วง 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 โอ้โห ไอยอนแม่งลาด
Your team has destroyed a tower.
ยอนแม่งลาด กลับไปเติมมานาก่อนครับ เอามังกรดีกว่า
Rally! Attack the Abyssal Dragon! An enemy has been defeated.
เรียบร้อยได้มังกรแล้ว
Group up!
กิลดอร์เข้ามาทำอะไร กิลดอร์ เข้ามาทำอะไรพวก จับเลยครับ จับ วิ่งเข้าไปจับ อืม ข้อเสียของสกิลกิลดอร์ สกิล ulti กิลดอร์ก็คือเมื่อโดน stun หรืออะไรมันจะหยุดทันที ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เออ ถอย ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป อ้าว อ้าว ไม่กลับบ้าน เลือดเหลือน้อยไม่กลับบ้าน เฮ้ย มาข้างหลัง อืม อะไร อลิสเตอร์ ยิงเข้าไป ไม่ตายครับ อืม เฮ้ย โดนแล้ว จับดิ จับ จับ อืม จับไม่ได้เลย โดนสตันตลอด นี่ไง ยิง ยิงเข้าไป บัตเตอร์ไฟ อืม มานาหมดว่ะ ของแค่สองอย่างก็โหดแล้ว อืม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อย่างนี้ กลับบ้านก่อนดีกว่า มานาหมด ส่วนสเต็ป สเต็ปคอมโบสกิลของ กิลดอร์ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เออ ก็คือยิง ยิงสกิลสองเข้าไปก่อน เฮ้ย หนีก่อน แม่งมา แล้วก็รอจังหวะก่อน ก็คือกดสกิลสองยิงให้ศัตรูติดสตันก่อนเสร็จแล้วก็พุ่งเข้าไปครับ จากนั้นก็กดสกิลอัลติเมท ยิงก่อน เออ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปครับ โอ้ย มันจับกองก่อน อืม ติดคีปอีก โอ้โห เซ็งเลย โอ้ เอาเลเตอร์นี่
Your team has destroyed a tower.
เตอร์นี่กวน ยิงเข้าไป ถอยก่อน ถอยก่อน สเต็ปมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า กดยิงสกิลสองไปก่อน ปึ้ง เสร็จแล้วก็พุ่งเข้าไป เสร็จแล้วก็กดอัลติเมท จะเป็นลักษณะนี้ครับ สกิลคอมโบ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ตอนนี้ได้ของอย่างแล้ว สี่อย่างแล้วครับ อลิเตอร์นี่ วอนไง บุกย่าง บุกย่าง ชิ้นต่อไปก็จะเป็นคาถานี่ครับ
An enemy has been defeated.
จับ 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 โอ้ โอ้ โอ้
Onslaught.
ยิง อือ ไม่ทันครับ
Enemy has been defeated.
พวกเก็บไปก่อน
Double tap. Win.
เอ็ม วี พี เป็นของนาตาย่าไปครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก ชื่ออะไรของมันเนี่ย เอาครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับกิลดอร์สายเวทเป็นไงบ้างครับ จะเห็นได้ว่านี่ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ยิงแรงมากครับผม ออกของแค่สองอย่างก็ยิงแรง มากแล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนสามารถ เอาไปเล่นได้ก็ลองดูได้นะครับว่า มันจะเป็นยังไง แต่ผมแนะนำครับ เซตนี้แรงมากๆครับ ถ้าออกของครบแล้วเนี่ย จะยิ่งแรงกว่านี้อีก นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับ วันนี้ Captain JackJi ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ